พระศาสดาตรัสว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ เธอทำอะไรอยู่ทุกวันเนี้ย ปล่อยให้วันคืนล่วงไปล่วงไปนะ เราคิดว่านานนะ 100 ปี 100 ปีเราเนี่ยแค่วันหนึ่งคืนหนึ่งของดาวดึงส์นะ เทวดาใช้เวลาแค่วันกับคืน ชีวิตเราหมดไปละ 100 ปี แป๊บเดียวนะ 100 ปีของเราแป๊บเดียวนะ วันหนึ่งคืนหนึ่งของเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกะเท่ากับ 50 ปีมนุษย์นะ ชั้นยิ่งสูงสูงขึ้นยิ่งนานขึ้นนานขึ้น วันหนึ่งคืนหนึ่งยิ่งนานขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นอย่าประมาทในชีวิต พระผู้มีพระภาคไม่ให้ประมาทต่อความตาย เราก็จะได้ขวนขวายในการทำความดีในการทำกุศล ทีนี้โยมอยากทำกุศลแล้ว โยมบอกว่า โอ้โห ตายแล้ว มันมีโอกาสไปนรกเนี่ยมากถึง 99.99% เนี่ย แล้วทำยังไงผมจะรอดนะ ทำยังไงผมจะรอด ผมจะแก้กรรมได้ไหม ทำกรรมให้สิ้นไปได้ไหม ได้ เดี๋ยวบอกวิธีให้ง่ายๆ ไม่ต้องไปนอนในโลงบังสุกุลเป็นตายเอาผ้าขาวมาคลุมแล้วสวดสวดสวดแล้วก็อ่ะรอดละนะ หรือจ่ายเงินไปซื้อหัวหมูบายศรี มีธูปเทียนไปบนบานศาลกล่าวสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบูชาราหูอะไรนี่ เราทำกันอุตลุดไปหมดเลย แต่แก้กรรมได้ไหม พระพุทธเจ้าบอกไม่ได้ เธอกำลังเข้าใจผิดนะ กำลังเข้าใจเรื่องกรรมผิด พระองค์บอกว่ากัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโห กรรมคือผืนนา วิญญาณคือเมล็ดพืช ตัณหาคือยางในพืช อวิชชานีวรณานัง สัตตานังตัณหาสัญโยชนานัง อวิชชาเป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติด ตัณหาเป็นเครื่องผูก ธาตุอันทรามวิญญาณไปตั้งอยู่ กามภพก็เกิดขึ้น กรรมคือผืนนา ผืนนาคืออะไรบ้าง ผืนนาคือรูป เวทนา สัญญา สังขาร นี้คือที่ตั้งของจิตหรือวิญญาณของเรานะ จิตเราไปคิดเรื่องใดเนี่ย พระองค์บอกเธอคิดถึงสิ่งใด ดำริถึงสิ่งใดเนี่ย หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ ทุกครั้งที่เราคิดนึกเรื่องใดเนี่ย เรานั่งๆอยู่ในสวนเนี่ย เดี๋ยวก็คิดไปเรื่องโน้น คิดไปเรื่องนี้ นี่วิญญาณออกจากร่าง